สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณแถวแยกประตูน้ำ ก็ยืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ ด้านล่างเป็นถนนราชปรารภ ก็จะพามาดูบรรยากาศล่าสุดเลย ของอดีตตลาดเฉลิมลาภ ตลาดดังในย่านประตูน้ำ ก็กลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับตลาดเฉลิมลาภบนเนื้อที่เจ็ดไร่ ที่ตั้งอยู่หัวมุมบริเวณแยกประตูน้ำโดยบริษัทแพลทินัมสแควร์จำกัดซึ่งเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกนะครับจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้เป็นผู้ชนะการประมูลเช่าพื้นที่ โดยมีระยะเวลา สามสิบ ปี ด้วยมูลค่า สามพัน ล้านบาท ได้สิทธิพัฒนาที่ดินตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ก็ติดปัญหาเรื่องผู้เช่าเดิมไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่ จึงทำให้งานก่อสร้างนะครับล่าช้าออกไป ก็หลายปีเลย ก็มีข่าวว่าทางกลุ่มแพลทินัมก็จะนำที่ดินบริเวณตลาดเฉลิมลาภเดิมนะ มาพัฒนานะครับเป็นโครงการมิกซ์ยูส ก็จะประกอบไปด้วยร้านค้าปลีกสำนักงานโรงแรมในแผนก็จะเริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างพัฒนาโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คงอยู่ในช่วงการเตรียมงานขออนุญาตต่างๆ ถ้าที่มองดูนะครับก็เป็นพื้นที่โล่งนะมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมาเต็มไปหมด ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ ของตลาดเฉลิมลาภ หลังจากรื้อตึกแถวออกไป ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่น่าสนใจของบริษัท The Platinum Group จำกัด คาดว่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ให้มาย่านประตูน้ำแล้วก็ราชประสงค์เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้บรรยากาศย่านนี้มีความคึกคัก ตรงย่านประตูน้ำ ก็จะกลายเป็นอาณาจักรของแพลทินัมเลยนะครับ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามตลาดเฉลิมลาภ ก็เป็นศูนย์การค้าแพลทินัมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะมีสองฝั่งเลย ที่ตรงนี้ก็สวยนะครับ เป็นหัวมุมเลยนะ ถนนราชปรารภกับถนนเพชรบุรี ยังไงแล้วก็จะนำความคืบหน้าบรรยากาศล่าสุดนะครับ มาฝาก ท่านผู้ชมเป็นระยะระยะ จะได้ทราบว่าบริเวณตลาดเฉลิมลาภ เขาจะมีการปรับปรุงหรือยัง ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็ม พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ